สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำพะโล้หมูใส่ไข่ด้วยนะคะไข่ต้มอันนี้ไข่เราก็ต้มแล้วเนาะเพื่อนๆอนอันนี้หมูสามชั้นนะคะก็มีไอ้นี่เนาะรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะแล้วก็น้ำตาลปิ๊บผักชีออเน,นียไว้โรยนะคะไว้โรยหน้าแล้วก็มีเครื่องพะโล้นะคะ เดี๋ยวเราไปผัดเอ่อะัดรากผักชีกระเทียมพริกไทยก่อนนะคะให้หอมเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปไปทำกันเลยเนาะเดี๋ยวเราเอารากผักชีกระเทียมพริกไทยมาผัดก่อนเนาะใส่น้ำมันนิดนึง ไฟจะแรงไปนะ้องเดี๋ยวไม่ไฟกลางๆกนะ็พอผัด้หอมนะเนาะี๋ยวเราก็จะเอาผงพะลรไปผัดด้วยนะคะ Mm-hmm. <coughs> ็เอาหมูสามชั้นไปผัดนะคะทำแบบมันบ้านนะคะเพื่อน ทำแบบไงนองนอกบ้านก็ทำแบบนี้นะนะคะเพื่อนๆเด็กง,ง่ายๆเราก็จะปรุงนะคะใส่ผงชูรสไปด้วยนะคะเพื่อนๆผงนัว น้ำตาลไปเลยนะคะถล่วโลนี่ต้องออกหวานเนาะถึงจะอร่อยเนาะหมูสามชั้นนี่ก็กคงใส่จะเหนียวนะเนี่ยหนังหน้า,นานหนา เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มกับหม้อนะคะเพราะว่าหม้อมันใบเล็กเนาะผัดยากก็เลยเอามาผัดกับกระทะก่อนแห้งไปเราก็ใส่น้ำสักนิดหนึ่ง ใส่ซีอิ๊วดำนะคะเ,เพื่อนๆใส่ดำๆสักนิดเนาะเริ่มหอมใส่น้ำไปก็จะไม่ดำใส่อีกสักหน่อย เราเอาหมูไปเคี่ยวนะเนาะอ๋อใส่หมอนะ้หมอเนาะใส่หม้อเคี่ยวส่วนอันนี้เราก็เอาไปเผาไฟก่อนนะคะเ,เพื่อนๆจะได้หอมนะคะเดี๋ยวเราเอาไข่มาใส่เนาะไข่ใส่ไข่ลงไปนะคะเ,เพื่อน ต้มจนกว่านูแบบ่นแด็ต้มจนกว่าไอ้นี่เราจะเปื่อยเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาเทใส่ น้ำเทใส่นะคะเที่ยวจนกว่าหมูจะเปื่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนเนาะปิดฝาไว้ตุนจนกว่าหมูเราจะเปื่อยนะเพื่อนๆเ,เดี๋ยวเราดูเนาะว่าเดือดอยังเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะใส่ขนอไปหนึ่งก้อนนะคะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าหมูเราจะเปื่อยหรือ,อยัง ยังหลงนอนดูยังไม่เปื่อยเลยชิมก่อนเราจะปรุงเพิ่มอะไรไม่หวานเลยเติมน้ำตาลไปหน่อย กี้ใส่แต่น้ำตาลปิ๊บเนาะเดี๋ยวเราตัดน้ำตาลทรายไปด้วยเนาะไม่ได้ใส่เต้าหูห้หรอกเนาะเพราะว่าไม่ได้ซื้อมาแล้วลูกก็ไม่ชอบกินด้วยแหละถ้าเรา ใส่แค่นี้เลยเนาะเดี๋ยวเคี่ยวต่อไปอีกสักพักเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะนี่นะคะเปื่อยแล้วเนาะหมูเราก็เปื่อยแล้วนะคะเ,เพื่อนๆื่อดำเท่าไหร่หรอกเราก็จะใส่ผนะักชีเนาะผักชีโรยนะ นไอ้นัน่นเป็นไงเมื่เราจะเอาผักชีโรยไปเลยนะคะเพื่อนๆพืน่นีีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมดนะคะเป็นอันเสร็จนะคะเปอยแล้วแหละหมูสามชั้นเราก็เปือยแล้วอร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆสุกแล้วเนาะเปื่อยแล้แหละหมูสามชั้นแล้วก็ปกวเปื่อยได้เลยน้ำข้นๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไ like, ลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะกดกระดิง่งกิ้งๆให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ,คะไข่ไข่เริ่มจะดำแล้วค่ะเพื่อนๆไข่ดำขอบคุณค่ะ